สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูแนนและ
คุณครูแวว
อีกแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทุกคนนั้นมีบ้านนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยบ้านแสนสุขกันค่ะ บ้านคืออะไรนะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย
บ้าน คือที่พักอาศัยเป็นสถานที่ที่บุคคลในครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน บ้านมีหลายประเภทนะคะเด็กๆ ได้แก่ บ้านไม้ บ้านปูน บ้านดิน และบ้านที่ทำจากฟาง แต่ในสมัยนี้บ้านที่ทำจากฟางไม่ค่อยนิยมกันนะคะเด็กๆ แต่เราจะเห็นได้ตามทุ่งนาค่ะ ตอนนี้เรามาดูห้องต่างๆในบ้านกันค่ะ นี่เลยค่ะห้องแรก คือห้องนอน เอาไว้นอนค่ะ ต่อไป ห้องครัว ต่อไป ห้องน้ำ และห้องรับแขกค่ะ ประโยชน์ของบ้าน เป็นที่ที่เราได้นอนหลับพักผ่อน ได้ทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัว ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนในครอบครัวของเรา เราจึงต้องรักษาความสะอาดด้วยการปัด กวาด เช็ด ถู เด็กๆสามารถช่วยพ่อแม่ได้นะคะ และในวันนี้คุณครูแนนก็มีนิทานเรื่องลูกหมู3ตัว มาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังหรือยังเอ่ย ถ้าอยากฟังแล้ว ไปพบกับคุณครูแนนเลยค่ะ
นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว แม่หมูตัวหนึ่ง มีลูกหมูสามตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆเป็นอย่างดี จนลูกๆทั้งสามเติบโตขึ้น วันหนึ่ง แม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่ลูกๆต้องออกไปสร้างบ้านของตนเองแล้ว ลูกหมูทั้งสามตัวจึงออกเดินทางไปสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่หนึ่งเลือกใช้ฟางในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายและเสร็จเร็วที่สุด ลูกหมูตัวที่สองเลือกใช้ไม้ในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ส่วนลูกหมูตัวที่สามเลือกใช้อิฐในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านฟางเสร็จก่อนใคร และใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมา ลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่สามยังคงก่ออิฐทีละก้อน ทีละก้อน อย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุด บ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะเสร็จช้าที่สุดก็ตาม วันหนึ่ง มีเจ้าหมาป่าจอมเกเร หวังจะจับลูกหมูทั้งสามตัวกินเป็นอาหาร หมาป่าเดินมาที่บ้านของลูกหมูสามตัว มันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านฟาง มันสูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าลมออกมา ปูด ทำให้บ้านฟางพัง ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงรีบวิ่งไปอยู่ที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง เจ้าหมาป่าจอมเกเร จึงเดินตามไปที่หน้าบ้านไม้ จากนั้นมันสูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา ปูด บ้านไม้ก็ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสอง จึงรีบวิ่งไปขออาศัยที่บ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สาม หมาป่าจอมเกเรเดินตามไปที่บ้านอิฐเช่นกัน หลังจากนั้นมันก็ทำเช่นเดิม มันสูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าลมออกมา ปูด แต่บ้านอิฐก็แข็งแรงเสียจริง ไม่พังลงมาเลย หมาป่าเป่าอีกหลายครั้ง บ้านอิฐก็ยังไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจกระโดดกระแทกบ้านให้พัง แต่ก็ไม่สำเร็จ มันจึงเจ็บตัวและอ่อนแรงลง แล้ววิ่งหนีไปในป่าไม่กลับมาอีกเลย ลูกหมูทั้งสามตัวจึงอาศัยอยู่ในบ้านอิฐอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเกียจคร้านไม่ได้ทำให้เราสบายได้จริง แต่จะนำทุกข์ภัยมาสู่ตน เราจึงควรอย่างยิ่งที่จะขยันหมั่นเพียร
เป็นยังไงคะเด็กๆ นิทานเรื่องลูกหมู3ตัวก็ได้จบไปแล้วนะคะ เด็กๆ คิดว่าเด็กๆ อยากจะสร้างบ้านจากอะไรคะ จะเลือกเหมือนลูกหมู3ตัวนี้หรือเปล่า สำหรับวันนี้คุณครูแววและคุณครูแนนก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมติดตามที่เพจนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ